สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับช่วงสายมื้อนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยหลายๆ อย่างพี่น้องจ้า ยังเหลือขาตั้งป้ายค่ะ <laughs> ยังเหลือขาตั้งป้ายจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเตยยังบ่ทันได้หาเบิ่งไม้อยู่ว่าเฮาสิใช้ไม้ตัวใดท่อนใดสำหรับออกไปตั้งป้ายเนาะพี่น้อง กะเลยมานั่งเบิ่งของอันใดที่มันเบิดแหน่ ก็เลยได้เติม ได้เพิ่ม ได้เติมเข้าของจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ติดสติกเกอร์แก้วค่ะ เช็คเบิ่งแก้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแก้วสำหรับกาแฟสดน่ะ แก้วตัวนั้นเบิดแล้วพี่น้อง อากาศร้อนแต่เช้าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ร้อน มันจะมาเย็นน้อยเดียวช่วงดึกๆ ช่วงค่อนสิแจ้งจั่งซี้นะพี่น้อง ช่วงตี 4 ตี 3 ตี 4 จั่งซี้นะพี่น้อง มันจะอากาศเย็นแหน่ แล้วพอตื่นมากะแดดเปรี้ยงเลยจ้า แดดเปรี้ยงๆ อยู่เนี่ย โอ้ ร้อนหลาย เฮ็ดหยังก็ยากจ้ะ คันว่าอากาศร้อนแล้วแดดนะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ลำบากจ้ะ หลังจากที่เตยเฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูเรียบร้อยเนาะพี่น้อง จัดส่งเรียบร้อยหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็เลยมาจัดข้าวของร้านกาแฟบัดทีเนี่ย ว่าร้านกาแฟบางสิ่งบางอย่างมันก็เบิด มันก็เบาบางลง ก็เติมเอาค่ะพี่น้องจ๋า เติมเอา เพราะว่าวันที่ผ่านมาเนาะ เตยเข้าไปในตลาดไปหาซื้อของมาไว้ค่ะ บางส่วนเตยก็สั่งในแอปฟ้าเอาเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาในหมู่บ้านในหยังเฮาบ่มีขายจ้ะ ในตลาดเฮาบ่สะดวกเข้าไปซื้อจ้ะ ก็สั่งในแอปฟ้าเขามาส่งเอา อันใดที่มันมีแถวบ้านเฮาก็ซื้อได้ก็ซื้อในบ้านเอาจ้ะ อันใดบ่มีก็เข้าไปซื้อในตลาด บางครั้งในตลาดเฮาบ่ได้มีเวลาไปนี่ เตยก็สั่งในแอปฟ้าเอาพี่น้อง พอได้ขายอยู่ เตยก็ยังได้ขายเรื่อยๆ อยู่เด้อจ้า ไอ้กาแฟเตย ท่านใดผ่านไปผ่านมาที่เบิ่งคลิปหรือติดตามช่องต้าวลูกตาลอยู่ แวะเข้ามาเติมความหวานได้เด้อจ้า ชีสฉ่ำๆ ชีสฉ่ำๆ เด้อพี่น้อง หวานนัว นัวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เงียบค่ะ เพราะว่ายายนุ้ยบ่ทันเห็นยายนุ้ยออกมาอยู่พี่น้อง คือสิบ่ได้ออกมาละมั้งยายนุ้ย เพราะว่าเห็นลาวว่าท้าวเงาะบ่สบายเนาะ ลาวก็สิได้เอาหลานน้อยลาวแหละพี่น้อง ท้าวเงาะบ่สบายก็สิยายนุ้ยเป็นคนเอาหลานน้อยบัดทีเนี่ย เมื่อวานนี้โทรหาลาวอยู่ว่าสิให้ลาวมาตัดหญ้าให้ ลาวว่าลาวไข้ บ่ได้มาตัด ก็เลยได้หาคนอื่นมาตัดพี่น้อง แต่เขาก็บ่ทันได้ว่างมาให้เนาะ มื้อนี้เขาไปล้างรถอันอิหยังเพิ่นบุพี่น้องเอ้ย รถไถก็บ่ทันได้ได้อยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าก็สิได้เอารถไถมาดันดินเนาะพี่น้อง มาดันคันนา เกิดจากที่ว่าช่วงหว่างใดนะพี่น้อง ต้นไม้มันใหญ่ขึ้น ต้นไม้ใหญ่ขึ้น แล้วบัดนี้ดินที่ต้นไม้เราไปปลูก มันปลูกริมแม่นบ่จ้า บัดนี้ดินมันน้อย มันเฮ็ดให้ต้นไม้ล้ม ต้นไม้โค่นลงหลายต้นหลาย พี่มอดลาวก็เลยบอกว่า แก้ปัญหาด้วยการเอาดินเข้าไปเปอะตรงโคนต้นไม้ ตรงคันนารอบๆ ทั้งข้างที่ปลูกต้นไม้ทั้งเบิดน่ะจ้ะ เอาไปเปอะไว้ให้มันกว้างขึ้นจ้ะ ให้บริเวณดินมันกว้างขึ้น ให้รากไม้มันเกาะดินได้เยอะกว่าเก่าจั่งซี้จ้ะ นั่นล่ะ ก็เลยได้แล่นหารถไถมาเพื่อที่จะมาดันดิน แล้วตอนนี้ยังบ่ทันได้มีรถไถว่างจักคันอยู่จ้ะ แถวบ้านก็ได้ เนี่ย คนตัดหญ้าก็บ่ทันได้มีพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคนนึง บ่รู้ว่าเพิ่นจะว่างมาตัดให้บ่ ที่เพิ่นว่าเพิ่นว่างน่ะ จนปานนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่พี่น้อง <laughs> รอเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิมายามใด ว่าพอต้นไม้มันโค่นหลายๆ บัดนี้พี่มอดลาวก็เสียดายต้นไม้ เตยก็เสียดายเนาะพี่น้อง ปลูก 3-4 ปีแล้ว พายุมามื้อเดียวโค่นไปเบิดตั้งว่าหลายต้นเนาะ เทิงหักเทิงโค่นน่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ โอ้ย หั้นดอก แก้ปัญหาจั่งใดดีเนาะ พี่มอดว่าแก้ปัญหาโดยการที่เอาดินเข้าไปใส่ตรงที่โคนต้นไม้ ตรงคันนาให้เบิดเลยนะพี่น้อง คันนารอบนอกอะจ้ะ จะใส่ให้มันกว้างไปเลยค่ะ แล้วก็รถสามารถแล่น ให้รถมอไซค์ รถน้อยนะจ๊ะ รถมอเตอร์ไซค์ รถนั่นแล่นได้นะพี่น้อง ก็จะเอาออกกว้างเติบอยู่ล่ะ พื้นที่ปลูกข้าวมันเหลือน้อยช่างมันพี่น้อง มันก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกขาย เฮาปลูกแต่พอกิน มันก็พออยู่ละพี่น้อง สำหรับบริเวณทุ่งนา แล้วก็สิดันเข้าต้นยางนานำพี่น้อง เพราะต้นยางนามันลุ่ม มันลุ่มแล้วช่วงหน้าฝนแล้วน้ำมันขัง มันเฮ็ดให้ยางนามันตายแหมจ้ะ ต้นยางนามันตายแหมพี่น้อง ก็เลยต้องเอาดินเข้าไปดัน ดันดินเข้าไปบริเวณต้นยางนา แต่ว่าก็ดันเท่าที่มันเฮ็ดเข้าไปได้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะหว่างใดน้ำมันมาเนาะพี่น้อง ฝนมันตกน้ำมันมา แล้วบัดนี้น้ำมันขังทุ่งนาหลายๆ ขังต้นยางนาหลายๆ ต้นยางนาก็ของพี่มอดก็ตายไปบักหลายต้นจั่งซี้จ้ะ ลาวก็บ่อยากให้ต้นไม้ลาวตายเนาะ มันเสียเวลาปลูกลาวจั่งซี้จ้ะ ลาวก็เลยว่า จั่งซั้นก็เอาหารถไถรถหยังมาดันดินเข้าใต้ต้นไม้ ใต้โคนต้นไม้ให้มันเต็ม เพื่อจะป้องกันการโค่นของต้นไม้นำ แล้วก็ต้นยางนาน้ำก็สิได้บ่ขังจั่งซี้จ้ะ รากมันสิได้บ่เน่า นั่นล่ะคือเหตุผลเป็นหยังคือต้องได้หารถไถหาอิหยังมาดันดินดันคันนาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัดหญ้าเนี่ย เตยตัดเองบ่ไหวดอกพี่น้อง เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเตยมันน้อย แล้วมันก็เก็บไฟบ่อยู่ มันตัดได้เทื่อละน้อย แล้วมันก็ตัดลงเลิกบ่ได้จ้ะ ตัดลงต่ำ บ่แม่นลงเลิก ตัดต่ำบ่ได้จ้ะ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นยาว แป๊บเดียวก็ขึ้นยาว พี่มอดก็เลยบอกว่าให้เพิ่นตัดมาจากทางเข้าเลยจ้ะ ทางเข้าทุ่งนาเตยน่ะจ้ะ หม่องที่เตยว่าจะไปติดป้ายน่ะจ้ะ ให้เพิ่นตัดจากทางนั้นล่ะมาพี่น้อง ตัดเข้ามาเลยค่ะ จนว่าในบริเวณทุ่งนาเตยนี่ล่ะ จะให้เพิ่นตัดให้เบิดเลยพี่น้อง นั่นแหละ เฮ็ดไปล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าสำพางฝนมันบ่ตกเนาะพี่น้อง อันใดพอเฮ็ดได้ก่อนก็อยากเฮ็ดอะจ้ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาบอกกล่าวเล่าความว่าเหตุผลสาเหตุใดคือต้องเอาดินเข้าไฮ่นา คือจั่งได้หารถไถรถหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่ากันต้นไม้ลาวโค่น กันต้นไม้ลาวล้มจ้ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามช่องต้าวลูกตาลนำแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่พี่น้องจ๋า แล้วก็ฝากเพจส้มงัวคำมอดนำเด้อจ้า เปิดร้านรับออเดอร์คือเก่าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นส้มเนื้อส้มหมู หมูและหมูสามชั้น แล้วก็ร้านกาแฟวิ่งว่าวก็เปิดปกติจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีจ้า